สวัสดีครับพี่น้องผู้รักประชาธิปไตยและสมาชิกองค์กร สภาปวงชนชาวไทย ครับวันนี้ตรวจสอบข่าวนะครับข่าวจากอปพส องค์กรปกป้องพระพุทธศาสนาเพื่อสันติภาพ ตอนตรวจดูนี้ก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านไปจาก เฟซบุ๊ก นะครับ ข่าวก็กล่าวไว้ว่า ตำรวจบันนังสตา จอยะลาไปส่งหมายสารถูก กบฏมุสลิมฆ่าตายเกลี้ยงสี่ศพ กรมตำรวจ แก้ปัญหาโดยการย้าย สั่งย้ายผู้กำกับที่จริงสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ย้ายผู้กำกับนะครับ ทีนี้ เดี๋ยวขอดูให้ดูภาพนะครับ ครับก็ มีรูปภาพตำรวจนะครับถูกยิงตายเกลื่อนถนน นะครับ ก็ เป็นภาพข่าวนะครับ ทีนี้มาดูคอมเมนต์นะครับดูคอมเมนต์ ครับก็มีคนคอมเมนต์เข้ามา อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวดูคอมเมนต์สักหน่อยนึง อ่าคุณ เป็นภาษาอังกฤษนะครับซับ คองนาคนะครับขอแสดงความเสียใจด้วยสู้ไปค่ะนะครับเอาอีกท่านหนึ่งไม่อ่านชื่อนะครับ ระวัง ภาพและข้อมูลเพจมุสลิมนำไปจัดหนัก อันนี้ไม่เข้าใจนะครับหมายความว่ายังไง ระวังภาพและเพจมุสลิมนำไปจัดหนักก็ไม่เข้าใจ นะครับมันหมายความว่ายังไงนะครับ อีกท่านหนึ่งบอกว่างบเยอะครับผลประโยชน์แยะ <laughs> อันนี้น่าสนใจ ครับ ทีนี้ก็มีอีกท่านหนึ่ง อ่าบอกว่า ทำไมไม่ปราบจริงๆสักทีจะรอให้ตำรวจทหาร ผู้น้อยตายอีกเท่าไหร่ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเรื่อง อ ท่านวรพงศ์ นะครับ ที่คอมเมนต์มานะครับ พูดถูกมากนะครับงบเยอะ ผลประโยชน์เยอะ นะครับแล้วก็ คุณสารอด นะครับก็บอกว่าทำไมไม่ปราบจริงๆครับก็เนื่องจากว่า งบมันเยอะครับหลายหมื่นล้านนะครับก็มีคนร่ำรวย จากสถานการณ์ ภาคใต้นี้มากมายนะครับก็จริงอย่างที่เขาว่าไว้นะครับ ก็ขอยืนยันนะครับมันมีข้อมูลข่าวสาร นะครับก็ไม่ต้องห่วงหรอกนะครับมันมีจริงๆนะครับ ก็ฝากไว้กับพี่น้องเรานะครับ ข่าวข่าวจะต้อง ทันต่อโลกทันก่อต่อเหตุการณ์ทีนี้ตำรวจชั้นผู้น้อยนะครับก็จำเป็น นะครับที่จะต้องไปทำงานนะครับตำรวจตำรวจบันนังสตา นะครับ ทีนี้ พูดถูกครับงบเยอะผลประโยชน์เยอะนะครับแสดงว่ารู้จริง ไอ้ที่บอกว่าทำไมไม่ปราบจริงๆสักทีจะรอให้ทหารตำรวจชั้นผู้น้อยตายไปอีกเท่าไหร่ นะครับ ก็ปราบจริงไม่ได้หรอกครับเพราะว่างบมันเยอะ นะครับ เสร็จแล้วก็ เรื่อง การเมือง ด้วยนะครับ การเมือง เข้ามาเกี่ยวข้อง ผู้มีอิทธิพล ครับอย่างน้อยๆก็เป็น เคยมีเป็นถึงองคมนตรี นะครับก็คิดเอา นะครับว่า พวกเราฝ่ายประชาธิปไตยฝ่าย พิทักษ์พระพุทธศาสนาจะคิดจะทำยังไงต่อไป ก็ให้ช่วยกันคิดช่วยกันทำครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวพูดคุยกันใหม่ในอนาคตขอบคุณมากครับ